สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการชุบทองนะครับ ก็จะเป็นการชุบ อะไหล่ของปืน เช่นนกไก่น็อตอะไรพวกนี้ให้เป็นสีทอง ทองที่เราใช้ก็จะเป็นทอง ยี่สิบสี่ เค ซึ่งจะเป็นทองที่ สีเราว่าสีสวยสุดก็คือ สีมันจะออกเหลืองๆ ไม่ใช่สีออกส้มๆแบบทองชุบ แบบว่าทองชุบแบบเราอย่าพูดเลยนะครับว่าเป็นทองชุบแถวไหน อ่านี่ครับดูลักษณะนะครับ ทองชุบ ยี่สิบสี่ เค จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ไม่ใช่สีส้มนะครับ เพราะทอง ยี่สิบสี่ เค หมายถึงทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีจะแบบนี้ ทองสีส้มๆแบบทองชุบ ที่เขาชุบทองขายกันตามตลาดนัดนะมันจะเป็นทองชุบ สิบสี่ เค นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะ อ่า เห็นไหมครับพอชุบมาแล้วจากน็อตสีสีขาวนะครับ ก็จะเป็นน็อตสีทองสวยงาม ตัดกับสีไม้ อันนี้ก็นกก็เป็นสีทอง ที่เขานิยมชุบนกชุบอะไรกันชุบนกชุบไก่กันเนี่ย ก็คือว่ามือมันต้องจับบ่อย จะทำให้มันทนสนิมขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นแล้วมันก็ก็ดูสวยดีนะ แม้ว่าจะไม่ค่อยใช่แนวของของเราเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็สวยอ่ะ ทำแล้วก็รู้สึกเออก็ดีอ่ะ สีมันมันก็ตัดตัดกันดีสวยดีอ่าเห็นไหม น่าจะเห็นนะ ว่ามันเป็นสีทอง อ่าอย่างด้านนี้ก็เป็นสีทองน็อตสีทองน็อตสีทอง อ่าเรามาดูกันก็เหลือชิ้นสุดท้ายที่จะชุบก็คือไก่ นี่นะครับไก่ อ่าไก่ ก็จะชุบทองแดงก่อน อ่านี้จะใช้ชุบทองแดงอันนี้น้ำยาทองแดงนะครับก็เอาน้ำยาทองแดง จุ่มจุ่มสำลีไป ตึ๊ด ให้พอชุ่มสำลีนะจากนั้นก็ ต่อสายไฟก็ตามในคู่มือนะครับขั้ว ขั้วลบเข้าที่ชิ้นงานขั้วบวกมาที่ตัวล่อนะครับอันนี้คือตัวล่ออันนี้เราจะไม่เปลี่ยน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 ช้อนนะไม่เปลี่ยนตัวล่อนะเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนก็จะใช้วิธีทาบกันไปแทน อันนี้ก็เริ่มเลยละกันอ่า หลักการก็ไม่มีอะไรแหละก็ ลบเข้าชิ้นงานบวกเข้าเข้า เข้าตัวล่ออ่าพอทาลงไปนะครับถ้ายังถ่านยังมีไฟอยู่ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนสีเป็นสีทองแดงใน ทันทีทองแดงนี่ชุบง่าย ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าไม่สะอาดมันก็จะไม่ติดหรือติดดำๆด่างๆ อันนี้ไม่ขั้นแรกนี่คือเรื่องความสะอาดนี่เน้นย้ำเลย โอ้ยสำลีติดจมูกไว้ ไม่เป็นไร แค่รำคาญนิดนึง นะครับก็ชุบทองแดง ทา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 ถูถูไปอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็แดงเองเห็นไหมมันเริ่มมันก็แดงแล้วล่ะแตะไปมันก็แดงแล้วล่ะถ้าถ่านมันมีไฟอะนะ แดงแล้วเห็นไหมเห็นแดงไหม ในกล้องเห็นไหมช่างภาพรายงานผล รายงานผลด้วยเสียง เห็นเพคะ อ่าเห็นไหมครับแดงแล้วนะครับ หลังจากที่ชุบทองแดงจนแดงดีแล้ว ก็เอาให้มันแดงเยอะๆหน่อยชุบทองแดงให้หนาๆหน่อย ผิวมันจะเนียนกว่าแล้วจะทำให้ชุบทองติดง่ายกว่านะไม่ต้องเสียดายนะ ยังไงมันก็ถูกกว่าไปจ้างก็ชุบ ยังไงมันก็ มันก็นั่นแหละคุ้มอ่ะ ไม่ไม่ต้องเสียดายอะไรมากทาทาถูๆไปเยอะๆ อ่าคิดว่าน่าจะพอแล้วสำหรับการสาธิต แต่ไม่ใช่นั่งถูกันทั้งวัน อันนั้นมันก็เกินไปทำอะไรมันต้องอยู่ในความเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่บอกว่าทาหนาๆแล้วดีอันนี้มานั่งถูกันสามวันสามคืนอันนี้ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่งานสมโภชนะ อ่าเห็นไหมว่าแดงแล้วคราวนี้หลังจากแดงแล้วเราก็จะชุบทอง อ่าก็พันสำลีแล้วก็จุ่มน้ำยาซะหน่อย น้ำยาก็ แพงนะแต่ว่าไม่ต้องเสียดายนะ เอาให้งานสำเร็จดีกว่าดีกว่าเสียดายของแล้วงานไม่สำเร็จนะ ครับผมก็จุ่มน้ำยาแล้วนะก็ไฟก็ใช้เก้าโวลต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ อ่าแต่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 ถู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 ไปจะเห็นว่าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองแล้ว เริ่มเห็นหรือยังเนี่ยในกล้องเนี่ยกล้อง คือกล้องมันมัน เป็นกล้องคอมแพคนะหวังอะไรมากไม่ได้ ไม่ใช่กล้องวิดีโอยังไม่มีทุนอ่าเป็นสีทองก็เห็นไหม เทคนิคของว่าจะบอกว่าเทคนิคหรือจะเป็นเคล็ดลับก็ไม่รู้นะ ทองเนี่ยต้องต้องถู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 อย่าไปจี้แต่จี้มันไม่ค่อยติดไม่รู้ทำไมยังหาหลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้แต่เดาว่า มันเป็นเพราะว่าวิญญาณที่อยู่ในทองไม่ชอบแบบนั้น เรื่องนี้เราต้อง ต้องบางทีก็ต้องค้นหาด้วยตัวเอง มันเป็นเคล็ดลับเนี่ยไม่มีใครเขาสอนแต่เราเราบอกให้ได้ นะครับจะเห็นว่าต้องถูๆแตะๆอย่างเงี้ย ก็ออกจะจะแปลกนิดนึงว่าถ้าแตะจี้มันจะไม่ติดเห็นไหมเริ่มเปลี่ยนสีทองไม่ใช่เริ่มมาเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วล่ะ จี้นี่ไม่ติดเลยนะแปลกมากเลยไม่ไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็ไม่เข้าใจเลยตัวว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะต้องถูๆแบบนี้นะจะติดเร็ว แล้วติดสวย เอ่อช่างกล้องครับในในกล้องนี่เห็นเป็นสีทองไหมครับ เห็นนะรายงานผลด้วยนะเวลาถามนี่ รายงานว่าเห็นครับ แบบทหารนะเราอยู่กันแบบค่ายทหาร อันนี้จะทองแปร่นเลยนะ จริงๆเนี่ยจะเห็นว่าไม่ต้องชุบทองแดงมันก็ติดนะแต่มันจะติดได้ไม่ดีดังนั้นเราชุบทองแดงรองพื้นก่อนมันก็เหมือนกับการพ่นสีรถนั่นแหละ เราก็จะต้องรองพื้นก่อนเสมอนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ มันไม่ได้นะคือทุกอย่างมันต้อง นั่นนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ท่านบอกแบบนั้นนะในการทำอาหารเนี่ยมันก็เหมือนกับการชุบทองนะ ตัวเอง แต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรอกคือไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบท่านนะแต่ว่าเรานิยมท่านอ่ะคือท่านถึงอ่ะเราชอบอ่ะ แต่เราไม่ค่อยชอบรายการเชฟกระทะเหล็กนะเราว่ากับข้าวมันกินไม่ได้หรอกที่มันทำทำกันออกมา อ่าเห็นไหมครับว่าเป็นสีทองแล้วนะครับ ในเวลาแป๊บเดียวเราพูดแค่น้ำลายพอเหนียวคอก็เป็นสีทองสวยงามแล้ว วันนี้นั่งแท็กซี่มาก็เจอแท็กซี่พูดมาตลอดทางเลยค่าแท็กซี่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทโคตรคุ้มเลยฟังแท็กซี่ทอล์กโชว์ อ่าเป็นสีทองแล้วนะครับ เห็นไหมครับถึงความทองพอเป็นสีทองแล้วจุ่มน้ำนะครับล้างให้สะอาดนะระวังอย่าให้มือไปโดนพวกน้ำยาพวกนี้เพราะน้ำยาพวกนี้มันมีส่วนประกอบของ ไซยาไนด์ซึ่งอันตรายมากเราเคยกินเข้าไปแล้วอ้วกแตกเลยเมียเอาไปหมักเนื้อนึกว่าเหล้าขาวเจ๊งเลยครับอ้วกแตกตอนรู้เลยว่าการตายเป็นยังไง อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองเทียบกับปืนอ่าเดี๋ยวเช็ดเช็ดนิดนึง อ่ะเช็ดกับเสื้อนี่ไม่แนะนำนะแต่ว่าเราเถื่อนมากเราก็เลยทำแบบนี้ได้ อ่าสมมติใส่ใส่เข้าไปมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ เดี๋ยวเอาสลักใส่หน่อยสลักอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันมืดนะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะใส่เข้าไปพอพออ่ะใส่เข้าไปสุดได้อ่ะ โอ้แม่เจ้า ไก่ทอง ไก่ทองนกทอง เห็นไหมช่างช่างกล้องเห็นไหมช่างกล้องต้องต้องอ่าอยู่อยู่มุมนี้ครับช่างกล้องต้องมาอยู่ต้องต้องอย่าย้อนแสงครับ เนื่องจากว่ากล้องไม่ไม่ไม่ไฮเทคนะอ่าช่างกล้องบอกว่าให้ออกไปที่สว่างนะครับ กล้องแม่งห่วยโคตรเลยเห็นเห็นหรือยังครับช่างกล้อง ไม่เห็นก็ไม่ต้องถ่ายแล้วมั้งครับท่านผู้ชมคงจะขี้เกียจเห็นแล้ว อ่าเห็นอ่ามุมมุมนี้เห็นไหมว่าว่าไก่ทอง อ่านกทอง อ่า กล้องแม่งดูดูจากภาพแล้วขัดใจว่ะน็อตเป็นสีเขียวเห็นน็อตเป็นสีเขียวกูละซึมเลย ดีไม่เห็นรมดำเป็นสีม่วงอ่านะครับ ครับผมก็ หล่อเห็นไหมครับหล่อขึ้นเยอะเลย ไก่ทองนกทอง น็อตทอง โอ้ อลังการงานไทยทำ แต่นี้ยิงไม่ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับเป็นแค่ของตั้งโชว์นะครับ อ่าครับผมขอบคุณครับ